ลุก ลุก ลุกขึ้นมา ลุก
ไม่ว่าพี่สาวผมเคยทำอะไรคุณ เคยล่วงเกินเคยทำร้ายคุณแค่ไหน ผมขอรับผิดไว้คนเดียว ให้กราบนี้ของผม
อย่า
มันจบเรื่องทุกอย่างได้ไหมครับ
อย่า อย่า อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ฉันขอร้อง อย่าทำแบบนี้ไม่เอาอย่าทำแบบนี้ ไม่เอา อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้
คุณจะฆ่าผมเลยก็ได้ ถ้ามันจบเรื่องทุกอย่างได้ แต่ถ้าคุณแม้แต่จะคิดจะทำร้ายพี่สาวผม ทำลายหลานผม ผมจะไม่มีวันให้อภัยคุณ
ไม่